มอตสาอะ่าะโต to ่าว o าฮัตอ o หะาฮโตัมมาัมมาสมุามสตามตัรสตาราตอรร์าต o ค่ตอะหะหตมาัมมาสมุโดยสบายดีท่านผู้เบิ่งทุกคนบายดีถูกบอกสูบ่นเด้อท่านไก่กํลังเขียนบกซอมเนองการเขีนบกซอมเนาะการจะไปซือ ท้องมาทำบุญเนาะแล้วก็ทำบุญให่แม่ทา่าในประเทศแคนาดาเนาะพี่นอ้องเห็นได้ฝากเงินมาเนาะแล้วก็ซื้อพัดลมให้ถวายวัดแล้วก็มอบให่อุบาเนาะแล้วก็นวดเนาะแล้วก็ขาไฟเนาะไก่ก็ขอบใจแม่หลายๆที่ได้ให้ไก่เป็นสะพานบุญให้แม่เนาะ แบบบุญกุศลทางนี้เฮากระดัยอ็มกันรวมกันขอให้บุญกุศลครั้งนี้ที่ไก่เห็ดไปขอให้ถึงคอยหอดให้ถึงอ,อีแม่เผ็ดไอ้แม่เพชรเนาะืสอเพลี้ยเผ็ดทางแคน,นาดาหันแล้วเนาะตามกันไปเลยพี่นอ้องเฮาสีพอเองเนี่ยไก่เองเนี่ยเนาะโดยสบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอนเทือนแล้วเนาะพี่น้องไก่ก็มาฮอนเทือนแหละแล้วกไก่ก็มาสซมาเก็บดอกงใหม่นําเนาะเก็บดอกงใหม่หาครูใส่คันเนาะส่มอบเงินให้ไปครูบ้านเนาะแล้วก็เน้นน่อยแล้วก็ขาไฟฮองวัดเนาะหลายพันล้มไก่ก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยเนาะตอกงใหม่นี่เอาหาครูปะล่ะแน่น là là đi nhiêu đi hiến đi ngam đi. đi mà đi nó khỏi gậy luôn ngàm bò non nòn tôi nòn thì nó ngàm nhớ Ừ. Tôi nói mình nhỏ Ngam ngam <laughs> Tôi đi rồi à. <laughs> Tôi đi rồi à. <laughs> à, bộ Phải ngang nó hết đây nọ. ให้นางมาเก่งแก่งนางาเลยแล้วทำเสนมาเย็บตบบไหม เสื้นทีิศลบหลอยพี่น้องเดี๋ยวห้องก็ไปใช้เงินอยู่วัดเนาะเหมือนแต่กะไก่ทำบุญครั้งนี้กะไก่ยทิศสวนกุศลให้ตอกกรรมในเวรนของไก่เนาะและะ้วก็ไห้ทิศสวนกุศลให้ตอกกรรมในเวรนของอีเมททางแคนาดาเนาะแล้วกะ็ในครั้งนี้กะทำบุญครั้งนี้เพื่อนก็ให้ไก่ได้เป็นสะพานบุญนำให้เพว่อนเนาะเพื่อนก็ได้บุญไก่ก็ได้บุญ ขอให้เป็น,ปน,ปนกรรมวา่วาทั้งใดก็ตามเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบานนี้การขอให้บุญหักษาสุขฐานเด้อท่านผู้ชมเด้อ,ดอแล้วกะศทำบุญนี่เนี่ยเผ็ดในกระมักทำบุญน้องพี่น้องแล้วกะไก่กระมักทำบุญกันพี่น้องก็เลยไก่ก็ได้เป็นสะพานบุญให้เนี่ยเผ็ดในครั้งนี้ รายการรายการข้างที่ผ่านมาก,กันไปเอาลงมาเ,มาเ,าเ,มเดียวเอาผ้าเมียงกันไปแล้พี่องของคกณปาหนึ่งแสนเนาะ หนึ่งแสนกรี๊ดนี่น้อยหนึ่งแสนกี๊ดอันนี้ขาไฟวัดเนาะพี่เนอะหนึ่งแสนกีนนกนกนก๊เป็นสามแสนเนาะมีเงินสามแสนทั้งไมจัดใหม่กูเอาเงินลุมบ่งใหม่เพื่องจะง,งาม ต้องี่อนใ่หมมื่ดีน่น่ก็พอยู่ลังมือแล้แมนดิอันเวียนเทียนแม่นน่อไอ้เวียนเทียนนี่มือแล 拍一拍你看他一万也不知道 <noise> ជោ់ក្នៃោះដ្លាង់ទីទ្្នៃ់ក្នៃ់ការស្រូវមន្ំង់ទ្្ំង់ថានិតិលើមន្នំង់

ดิราตันิราตังพิตายะพิตายะสุขายะสุขายะคาเตคาเต้ผสมผู้เลริผสมเรินหอยทางลายคนอยทางลายคนนอนทวานอทวเป็นกระตุ้นกระตุนกระตุ้งที่เป็นบริวารกระตุ้งเป็นกระบริวารทั้งหลายเรานี่เป็นแก่ผสมแก่ผสมองค์ผสมตรทางง์ผสมตรวทางแล้วแล้วเปประโยชน์ยชน์ควมคุมควบคุมควบคมทางลายควบคทางลายตลอดกระนานเธอตลอดกร้านเธอสาธุสา เดินออกเพกดเด้ออันนี้คุยหักเด้อเด้อผัดลมแน่กัปัจจัใจนิดน่อเด้อเด้อย่าได้หักเด้ออ้าวูวันย่าได้หักแล้วอาซาทุกออยู่ทางบนกับออยู่ดีไม่แห้งเด้อไม่ออกเด้อซาทุกอันนกรเดนอ้าให้บัตถุบัตบัตลงบัตไป ขอให้ไม่ออกครบแต่ความสิ่งดีๆมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเด้อสาธุยะทาวนิวะฮาโผลาปาริคุเรนตีสังขลามีวะเมีวะทศนังเปตะานุอุปกัมปติจิตังปัสิตังตุมังขิปเมวะตุสิสตุสเตปุเรนตุนะกะปัสสุปันนาโสยะทามณีโสจิตละโสยะทาอยูก่อน สัตต <sensation> ิติยวิวานชานตุชาภโรโคินาชันตุมาเตีภวาพลดราโยทุกขิจิตาโยโกภวะอภิวาทนสิลิธนิจังวุตาปัญจานิโยจตัลโรธรรมาวัตถันติอายุวันโนทุกขังอะลังอะจันนเด atasime, akasime, jatime, jasaka, jame, petanang, takinang, sasabu, pekata, manus, satana, indonya, mbato, kowanya, wanya, pali, tewa, nanatang, petanang, mataya, ewang, titat, ticat, ayewa, jantako, takina, kinasang, kalihiso, pali, dikali, karasal, hitaya, satayaso, upakang, patisonya, kitong, moca, ayang, ditasiko, petanang, busa, takata, urun, lapalan, jadikunan, manus, berinang, tungik, punyang, asutangan, nampakan, disatu, ให้บุญกุศลนนี้ให้ปกปักกษาเบิด์ตุกุตุคนให้ีเองเด้อจะี่คันการการเื่เรจานจ้า อยากนั่งเลยก็มึงหงอกพระเจ้าแห่งงงเรื่องเจริญเรื่องนี่เป็นคนคนเนี้ยขอให้คนดูการทำไก่จงมีพบแต่ความสุขความเจริญขอให้ฐานสุขภาพแข็งแรงสมองสมบูรณ์เด้ิมฐานน้่ำเด้อการตอนนี้การทบสิ้นภารกิจเอาพี่เนาะไก่ก่ได้เป็นสะพานบุญไห่เมย์เห็นท่องทางแคนาดา นายใจแล้วแตดีใจเบื่อมใจพี่น้องสี่ไก่ได้เป็นสะพานบุญเนาะแล้วการส่วนไก่เองอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนเนาะไก่แล้วกาให้เจ้ากรรมนายเวรนคลองเนี้อเพ็ดแล้วการคลองทุกทุกฐานอะไรเนาะคนที่วังดีไก่ขอให้เบิดเป็ี่ยนมัดจำแล้วกาคนที่วังดีกับไก่ขอให้จะพบแต่สิ mm ่ง hmm. ด yeah. ีๆค e ือกับไก่แล้วกาขอให้ครอบครัวทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญหอยเป็นกอกติดสุขสันต์ ไก่หักแล้วเข้าหลบทุ่งมองซูบอรเด้อพี่น้องบอลไดวาทีสีจงใจแต่หักปูหนึ่งวเดียวทีเงี้ยไหนข้ามเด้อพี่น้องเดี่ยอบอลแอนว่าที่หักแต่ปูอุปถัมไก่ไก่กะหักถุกคนนั่นแหละถือว่าถือว่าถุกคนทีบอลได้เอะเขาเอานินยังเนาะเขาเอินว่าบอลได้สวยเนาะกำลังสับแต่ก็สวยกำลังใจเนาะไก่กะดีใจแล้วทีมีผู้ชมนี่คอยแห่กำลังใจไก่ไก่ แค่นี้ไกก็ขอบคุณแล้วครับขอบคุณหลายๆครับเขาออสานน้ำเด้อครับ,ขอ,อรรบขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องสุมอง๋จุบอลไกหักไปแพ่งจุมองสุบอลเด้อโดยสบายดีพอกันกินหนาเนาะพี่น้อง